กินข้าวอยู่โขงเจียม มื้อนี้กะต้นเดือนมีนาเนาะ โควิดรอบสอง โควิดรอบสอง แหม หม่องจอดรถอยู่สูงประมาณตึก 10 ชั้นพุ้นมั้ง สูงแฮง เดี๋ยวขึ้นไปก่อน ย้านมันตก สูงคักสูงแน่ เอาไป ลองเบิ่ง เดี๋ยวสิจับไม้ขึ้นไปดอก สูงคัก แพริมโขง โอ้ย มันส่ำหลวงพ่อ 15 ค่ำเดือน 11 พุ้นตั๊วนี่ สั่นแฮง เอา จอดรถอยู่พุ้น สูงแฮงเด้อนี่ ฝั่งแม่น้ำโขงบางนี้นี่สิเลิกอยู่ประมาณ 30 เมตรน่าสิได้
ป่าทานตะวัน
โอเค